กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมาสรุปและ spoil ผลนะครับ เอ็น เอ็กซ์ ที วันที่ สิบสอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมวันนี้เนี่ย เอ็น เอ็กซ์ ที นะฮะก็จะมีการต่อสู้นะครับของทอมัสโซแชมปาแล้วก็โจเกรซี่ซึ่งถ้าโจเกรซี่ชนะเนี่ยโจเกรซี่ก็จะได้สิทธิ์นะครับในการเข้าไปชิงแชมป์ใน Halloween Havoc นะครับผมแล้วก็ยังมีการชิงแชมป์ North America Champion นะครับระหว่างอิสยาสวอตสกอตกับซานโตสเอสโคบาให้เราได้ติดตามกัน แล้วก็ยังมีเรื่องราวของ Toxic Attention สามสาวหน้าดุสุดสวยนะครับที่ออกมาในทุกๆสัปดาห์ แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีเรื่องกับราควิลกอซาเลสนะฮะแล้วก็อิโอชิไลกับโซอี้สตาร์กนั่นเอง เอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้เปิดรายการมาด้วยโจเกรซี่ โจเกรซี่บอกว่า สวัสดีครับ ทอมัสโซแชมปาเป็นแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที ที่น่ายกย่องมากเลยนะครับ แต่ในวันนี้บนเวทีแห่งนี้ ผมจะเอาชนะเขาและหยุดความหยาบคายทั้งหลายที่เขาได้ทำไว้นะครับ ผมจะเอาชนะเขาและเข้าร่วมแมตช์ชิงแชมป์ใน Halloween Havoc ผมจะรับเข็มขัดเส้นนั้นมา และมอบความสุภาพอ่อนโยนโอบอ้อมอารีให้กับพวกคุณทุกคนนะครับ คู่แรกนะครับทอมัสโซแชมปาเจอกับโจเกรซี่ คู่นี้ถือว่าสนุกดีนะครับไม่แย่เลยโจเกรซี่เนี่ยยังคง character ได้ดีครับ แล้วก็มีท่าใหม่ๆมานำเสนอ ซึ่งถือว่าดีนะ แชมป้าก็ยังปล้ำได้สนุกแล้วก็ดุเดือดครับ ถึงจริงๆแล้วตัวแมตช์จะมีการชกเตะต่อยมากไปพอสมควร แต่ว่าช่วงแรกท่ากันตอนท้ายๆก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตอนจบเนี่ยแชมป้าใส่ Fairy Tale Ending กดนับสามไป หลังจบแมตช์นะครับฮาแลนด์ออกมาอัดแชมป้านะครับ ก่อนที่โจเกรซี่เนี่ยจะเข้ามาแล้วก็เกือบจะโดนอัดไปอีกคนแต่ว่าโจเกรซี่เนี่ยแสดงความรักนะครับ โดยการลูบใบหน้าอย่างอ่อนโยน แล้วฮาเลนก็หนีไป ตัดภาพมาที่ Toxic Attention นะครับ Toxic Attention บอกว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย พวกเราออกมาด้วยจุดประสงค์เดียว นั่นคือการจัดการ เอ็น เอ็กซ์ ที Women Champion Raquel Gonzalez แต่ก็มีคนที่ทำตัวเป็นฮีโร่อย่าง อี โอ แล้วก็โซอี้ พวกเธอพยายามทำตัวเป็นคนดี แต่พวกเราเนี่ยไม่ใช่พวกเราจะทำอะไรก็ได้ที่พวกเราต้องการ และสิ่งที่พวกเราต้องการก็คือ เอ็น เอ็กซ์ ที Tag Team Champion เวลาของพวกเธอจะจบลงใน Halloween Havoc และฉันก็ขอท้าชิงแชมป์เธอ ราเควล กอนซาเลส เพื่อ เอ็น เอ็กซ์ ที Women Champion ราเควล เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเธอโชคดีรอดตัวไป แต่ใน Halloween Havoc จะเป็นเวลาของพวกเรา Toxic Attention พวกเราจะสร้างประวัติศาสตร์ของพวกเราเอง แต่ภาพมาคู่ สอง นะครับไซออนควีนเจอมาลิกเบลด แมตช์นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทุกคนไซออนควีนเนี่ยดูจริงๆแล้วน่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้อ่ะแต่เหมือน character ถูกบิวให้เป็นจอมโหดมากเกินไปหน่อย ในด้านของมาลิกเบลดเนี่ยก็ได้ตอบโต้บ้างนะครับแต่ว่าก็เบาบางจนแทบไม่เป็นผลน่ะ พอต้องย้ำเยอะๆนานๆเนี่ยไซออนควีนก็ดูจะหมดมุกในการปล้ำครับทุกคนคือไม่รู้จะใส่ท่าอะไรหรือว่าทำอะไรต่อเดินทำหน้าโหดๆไปเรื่อยๆซึ่งถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะครับผิดกับฟอร์มเมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ที่แล้ว ตอนจบเนี่ยไซออนควีนใส่ Superman forearm กดนับสามไปนะครับ แต่ภาพมาที่แชมป้าให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากที่เขาชนะโจเกรซี่ได้แล้วเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับโทมัสโซแชมป้าบอกว่าอีกสองสัปดาห์เนี่ยฉันจะเดบิวต์ใน Halloween Havoc และฉันจะเอาชนะให้ได้ เกเซลยังเวนเทนเข้ามาในฉากนะครับเกเซลยังเวนเทนบอกว่า โทมัสโซแชมป้าชายที่เคยครองแชมป์มาอย่างยาวนาน เจ้าพ่อในยุคแห่งความรุ่งเรืองและความก้าวร้าว ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นนายเสียแชมป์ให้กับ rookie บอนเบเกอร์เข้ามานะครับแล้วก็บอกว่า rookie เหรอพวกนายจะพิสูจน์ไหมล่ะว่าฉันเป็น rookie จริงๆหรือเปล่า เกเซลยังเวนเทนถอยออกไปจากฉากนะครับแล้วบอนเบเกอร์ก็บอกว่าแชมป้าฉันจะเป็นพวกเดียวกับนายจนถึงวันที่เราจะได้เจอกันเพราะฉันอยากเอาชนะนายในเวลาที่นายพร้อมที่สุดแต่ภาพมาคู่สามนะครับไอวี่นาย เจอกับวาเลนต้าฟอร์ด แมตช์แย่มากทุกคน คือ ไอวี่เนี่ยคือตัวอย่างแห่งความย่ำแย่นะครับในการเอานักกีฬา มาเป็นนักมวยปล้ำอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้คัดกรองอะไรก่อนคือนาง sell ท่าเจ็บไม่ได้ท่าปล้ำขาดขาดเกินเกินจังหวะไม่ถูกทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหลงจังหวะไปด้วยนะครับและด้วยความที่พอเป็นนักกีฬากล้ามใหญ่ๆอ่ะมันโดนอัดก็ไม่ได้มันก็เลยทำอะไรไม่ได้ครับอีกฝ่ายก็ไม่รู้ว่าจะต้องรับมือยังไงตัวแมตช์ก็เลยค่อนข้างมีปัญหาแล้วก็เละเทะพอสมควรตอนจบไอวี่ไนเนี่ยใส่ Turtle Rack เอาชนะไปนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยไดมอนด์ไมล์ขึ้นมาแนะนำสมาชิกในกลุ่มนะฮะแต่ว่า อี เค เมนจิโร่เนี่ยขึ้นมาซัดหน้าจูเลียคีก่อนนะครับแล้วก็ทั้งคู่ก็สู้กัน คู่ที่สี่ อี เค เมนจิโร่ครับเจอจูเลียคี วิธีการปล้ำของจูเลียคีเนี่ยดูดีมากสำหรับผมนะเพราะว่ามันตรงตาม character จัดๆด้วยความที่ background ของเขาเนี่ยเป็น freestyle wrestling ก็เลยไม่ได้มีการชกหรือเตะเลยทุกคนทั้งหมดเนี่ยเป็นการจับทุ่มเท่านั้นและท่าทุ่มก็คือการยกดื้อๆซะส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นวิธีการยกแบบ freestyle wrestling จริงๆนะครับถึงแม้จะเป็นนักกีฬาแต่จูเลียคีเนี่ยมีการ sell ท่าที่ดีนะครับมีจังหวะในการปล้ำมวยปล้ำบนเวทีแบบนี้ได้ดีทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูไม่แย่เลยครับตอนจบเนี่ยจูเลียคีใส่ combo clothesline กดนับสามไปหลังจบแมตช์ครับไดมอนด์ไมล์ขึ้นมากระทืบจิโร่แต่ว่าคุชิดะครับออกมาช่วยก่อนที่จะกระโดดกระทืบไปอีกคน แต่ภาพมาคู่ ห้า ครับ ไคโอไลลี่ วอร์มแวกเนอร์ เจอกับพีทดันแล้วก็ริชฮอลแลนด์ แมตช์นี้สนุกดีนะครับ เพราะเป็นแมตช์ tag team แล้วเนี่ยมันมีช่วงสลับกันทุกคน มันมีทั้งแบบเทคนิคแล้วก็จอมพลังผัดกันมาใส่ของเปลี่ยนสีสันระหว่างแมตช์ซึ่งทำให้แมตช์อ่ะมันมีหลายอารมณ์เว้ยแล้วก็ไม่น่าเบื่อสักเท่าไหร่ ตัวจอมพลังอย่างวอร์มแวกเนอร์แล้วก็ริชฮอลแลนด์เนี่ยเข้ามาทำหน้าที่ได้ดีนะครับดุเดือดก้าวร้าว ส่วนไคโอไลลี่แล้วก็พีดันเนี่ยก็โชว์เทคนิคได้อย่างยอดเยี่ยมทำให้ตัวแมตช์ไม่น่าเบื่อนะครับตอนจบวอร์มแวกเนอร์ใส่ double underhook slam กดนับ สาม ไปนะครับ แต่ภาพมาคู่ หก ดุคฮัสซันเจอเกรซันวอลเลอร์นะครับ แมตช์โอเคแต่ตอนจบแย่ทุกคน เกรซันวอลเลอร์เนี่ยดูมีความ สมกับเป็น rookie อ่ะ เป็นนักมวยปล้ำคนเดียวที่มีความสมกับเป็น rookie นะครับมีความพยายามใส่ท่ามีความพยายามอยากโชว์ของ character ดูเป็นนักมวยปล้ำที่มีความพยายามนะครับเลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูดีมีความใจสู้เห็นและอยากเชียร์ตามเลย แต่ตอนจบเนี่ยมันจบง่ายไปหน่อยก็ค่อนข้างน่าเสียดาย ตอนจบเนี่ยดุคฮัสซันถีบเชือกนะครับเกรซันวอลเลอร์กระเด็นตกจากเชือก แล้วก็โดนกดนับสามไปดื้อๆแต่ภาพมาคู่ เจ็ด นะครับอินดี้ฮาร์ดเวลกับเพนซ่าพิโรต้านะครับเจอซาเล่แล้วก็อามารีมิลเลอร์ แมตช์ดูโอเคนะครับไม่แย่แต่ว่าก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ ทั้ง สี่ คนเนี่ยดูปล้ำไม่เข้าขากันอย่างมากเลยทุกคน จังหวะขาดขาดเกินเกินพอสมควรนะครับแต่ตัวท่ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะ แต่มันจะมีแบบว่าก้าวขาเกินเดินชนกันอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับด้วยความที่เวลามันค่อนข้างน้อยเนี่ยก็เลยทั้ง สี่ คนก็เลยไม่ได้โชว์ของมากนักทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูไม่มีอะไรเท่าไหร่เช่นกัน นะครับตอนจบเนี่ยอินดี้ฮาร์ดเวลกระโดดทิ้งศอกกดนับ สาม ไป หลังจบแมตช์นะครับอิโอชิไลโซอี้สตาร์คเปิดตัวออกมาตามด้วย Toxic Attention นะครับและทั้ง สาม ทีมเนี่ยก็นัวกัน แต่ภาพมาหลังฉากนะครับเกซันวอลเลอร์เนี่ยกำลังแอลผู้หญิงอยู่คามรอนกามก็เข้ามาถามเรื่องจีบสาวนะครับสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็นั่งเปิดแอปหาคู่กัน แต่ภาพมาคู่ แปด ชิงแชมป์ North America Champion นะครับอิซายาสวอตสกอตเจอซานโตสเอสโคบาตัวแมตช์สนุกมากทุกคน พอทั้งคู่ปล้ำแบบไม่ต้องสนใจเนื้อเรื่อง ไม่ต้องสนใจความตุกติก ไม่ต้องสนใจอะไรที่เป็นแบบ เนื้อเรื่องที่จะต้องทำนอกเหนือจากปล้ำอ่ะตัวแมตช์โคตรมันเลย นะครับคืออัดกันจริงจังลูกเล่นเยอะท่าเยอะความลุ้นเยอะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเรียกได้ว่าดีมากๆสำหรับแมตช์นี้นะถือว่าเป็นแมตช์ที่ชิงแชมป์ที่สนุกเลยครับตอนจบเนี่ยอิซายาสวอตสกอตนะครับใส่ เจ เอ็ม แอล Driver กดนับ สาม ไป ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ หลังจบแมตช์นะครับคาเมลอนเฮกับทริกวิลเลียมที่โผล่ออกมาช่วยระหว่างแมตช์เนี่ยก็ขึ้นมา cash in ครับใช้สัญญาท้าชิงแชมป์ จนเกิดเป็นคู่ที่ เก้า ครับ ชิงแชมป์ North America Champion อิซายาสวอตสกอตเจอคาเมโลเฮคาเมโลเฮกระโดดทิ้งขาจากเชือกเส้น สาม นะครับแล้วก็กดนับ สาม เอาชนะกลายเป็นแชมป์คนใหม่ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับฮาแลนด์ออกมาอัดแชมป้านะครับ แต่ว่าปล่อยให้โจเกรซี่เนี่ยหนีไป เหตุการณ์ที่ สอง ครับ Toxic Attention ท้าชิงแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที Women Champion แล้วก็ เอ็น เอ็กซ์ ที Women Tag Team Champion เหตุการณ์ที่ สาม ครับเกรเซอร์ยังเวนเทนจะเจอกับโทมัสโซแชมป้าแล้วก็บอนเบรเกอร์ในสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่ สี่ ครับคูชิดะออกมาช่วยอีเคเมนจิโร่แต่ก็โดนไดมอนด์ไมล์กระทืบไป เหตุการณ์ที่ ห้า ครับคาเมโลเฮใช้สัญญาท้าชิงแชมป์จากอิซยาสวอตสกอต สรุปแมตช์กันหน่อยครับ คู่แรกทอมัสโซแชมป้าเจอโจเกซี่ทอมัสโซแชมป้าชนะไปได้ คู่ที่สองไซออนควีนเจอมาริเบลดนะครับไซออนควีนเอาชนะไปได้ คู่ที่สามไอวี่ไนครับเจอวาเลนต้าฟอร์ดไอวี่ไนเอาชนะไปได้ คู่ที่สี่อีเคเมนจิโร่เจอจูเลียคลีนะครับจูเลียคลีเอาชนะไปได้ คู่ที่ห้าไคโอไลลี่วอมแวกเนอร์เจอพีดันลิชฮอลแลนด์นะครับไคโอไลลี่วอมแวกเนอร์เอาชนะไปได้ คู่ที่หกดุคฮัสซันเจอเกรเซอร์วอลเลอร์นะครับดุคฮัสซันเอาชนะไปได้ คู่ที่เจ็ดอินดี้ฮาร์ดเวลเพซาพิโรตาเจอซาเร่แล้วก็อามารีมิลเลอร์นะครับอินดี้ฮาร์ดเวลกับเพซาพิโรตาเอาชนะไปได้ คู่ที่ แปด ชิงแชมป์ North America Champion ครับอิซยาสวอตสกอตเจอซานโตสเอสโคบาอิซยาสวอตสกอตป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ และคู่ที่ เก้า ชิงแชมป์ North America Champion นะครับอิซยาสวอตสกอตเจอกับคาเมโลเฮคาเมโลเฮเอาชนะแล้วก็ได้เป็นแชมป์ใหม่ไป ในสัปดาห์นี้เนี่ยผมรู้สึกว่า เอ็น เอ็กซ์ ที เร่งโชว์ให้เร็วมากขึ้น ด้วยการเปิดตัวซ้อนกันอย่างรวดเร็วทุกคน อย่างคู่แรกนะครับ เอ่อแชมป้ากับโจเกรซี่เนี่ย โจเกรซี่ยังไม่ทันกลับไปหลังเวทีเลย Toxic Attention เปิดตัวออกมาแล้วนะครับ Toxic Attention พูดจบยังไม่ทันเดินกลับเวทีเลย เพลงเปิดตัวของ Xyon Quinn ก็ดังขึ้นมานะครับ นักมวยปล้ำเดินสวนกันให้ว่อนเลย เราก็ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องเร่งโชว์ให้ได้มากถึงขนาดนั้น แต่ว่าในสัปดาห์นี้มีถึง เก้า คู่อ่ะทุกคนรวมแมตช์ของคาเมโลเฮด้วย มีถึง เก้า คู่มันก็น่าจะต้องเร่งเวลาให้มันทันภายใน สอง ชั่วโมงแหละครับ ก็พอจะเข้าใจได้ แต่หวังว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้ในทุกๆสัปดาห์นะ เรารู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรตินักมวยปล้ำที่ที่กำลังบิวช่วงตอนที่จะจบนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยไซออนควีนก็ดูฟอร์ม drop นะครับ ก็ค่อนข้างน่าผิดหวังสำหรับผมอะ่ะ เพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันดูน่าสนใจ เอ๊ะ สัปดาห์สองสัปดาห์ที่แล้วประมาณเนี้ยนะครับ มันดูน่าสนใจสำหรับผมมากๆเลยนะ ผมเชียร์เลยว่าแบบเฮ้ยไซออนควีนแม่งเท่หุ่นแม่งดี แม่งปล้ำใช้ได้ แต่พอมาวันนี้ว่ะ ไม่ค่อย work คือมาถึงพี่แก body slam แล้วก็ชกเตะต่อย งองแงงงองแงงเดินทำหน้าโหดๆไปเน้นในเรื่องของ character มากกว่า ผมรู้สึกว่าถ้าพี่แกมี combo set อีกสัก หนึ่งถึงสอง combo เพิ่มขึ้นมาในแมตช์ห้านาทีเนี่ย ผมว่าน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยไซออนควีนดู drop ไปสักหน่อยในสายตาผม ต่อมาครับ sequence ของโจเกรซี่นี่คือผมขนลุกเลยนะทุกคน ภาพที่ผมเห็นก็คือผู้ชายลูบใบหน้ากัน ลูบใบหน้าชายล่ำดำถึก oh my god คือแบบเฮียแล้วไอ้ฮาร์ดแลนด์เนี่ย แม่งก็คือแบบ วิ่งหนีไปอ่ะอยู่ดีๆวิ่งหนีไปเหมือนแบบฉันอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าฉันอยู่ตรงนี้เนี่ยฉันต้องต้องตกหลุมรักเขาแน่ๆเรียบร้อยวิ่งหนีซะตามใจตัวเองกูงงมากก็ต้องติดตามนะครับว่าฮาร์แลนด์เนี่ยมันจะ เปิดตัวออกมายังไงนะครับจริงๆแล้วไอฮาร์แลนด์เนี่ยมันคือที่เป็นข่าวช่วงหนึ่งนะครับทุกคนผมจำชื่อจริงเขาไม่ได้แล้วแต่ว่า ไอ้มันเป็นคนที่คนเอามาล้อกันว่าเป็นลูกชายของบล็อกเลสเนอร์คือหน้าเหมือนหุ่นเหมือนนะครับแม่งคือบล็อกเลสเนอร์รุ่นต่อไปอ่ะแต่ว่าพอเข้ามาเปิดตัวใน เอ็น เอ็กซ์ ที แม่ง ดับเบิลยู อี จับโกนหัวซะงั้น แล้วก็โผล่มาเป็น character โรคจิตโรคจิตหน่อย นะครับคิดว่าอาจจะ เปลี่ยนบ้างแหละผมว่าผมว่า character เนี้ยไม่เหมาะ นะครับไม่เหมาะกับฮาแลนด์มากๆเรารู้สึกว่ามันเสียของมากเกินไปอ่ะโผล่มาเป็นแบบบล็อกเลสเนอร์เลยทุ่มหนักๆอัดหนักๆน่าจะดูดีกว่า ส่วนไอวี่ไนน์นะครับ หญิงเดียวผู้หญิงคนเดียวในกลุ่ม Diamond Mine เรารู้สึกว่า นางมีหุ่นที่ดีนะคือมีกล้ามเป็นมัดๆเลยหุ่นดีกว่าผมอีกแต่ประเด็นก็คือว่า นางไม่สามารถปล้ำได้ทุกคน นางไม่สามารถเคลื่อนไหวแบบนักมวยปล้ำได้การเหวี่ยงการทุบการชกการโดนเตะโดนต่อยการโดนทุ่มนางรับมือไม่ได้เลยครับนางมีแค่พลังเท่านั้นซึ่งมันทำให้แมตช์เละเทะพอสมควร ซึ่งจริงๆเรารู้สึกว่าเขาทำได้นะแต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมไอวี่ไนน์มาถึงโดนดันขึ้นมาอย่างรวดเร็วขนาดนี้เพราะว่าอย่างจูเลียครีอ่ะ แม่งดีมากแม่งดีมากจริงๆทุกคนมันครบสูตร มันคือนักมวยปล้ำ free wrestling อ่ะ freestyle wrestling แล้วก็โผล่ขึ้นมาอย่างอย่างยอดเยี่ยมเรารู้สึกว่าการปล้ำของเขาดีนะครับตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ผมก็ยังชมอยู่เลยนะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันปล้ำดีจริงๆนะครับแต่ไอวี่ไนน์ผมเฉยๆว่ะ รู้สึกว่าแบบ แม่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งพังไปด้วยอ่ะแล้วคนที่เจอไอวี่ไนน์มันก็ต้องเป็นนักมวยปล้ำที่แบบไม่ได้เก่งมาก นึกออกไหมครับประสบการณ์ไม่เยอะเพราะว่าไอวี่ไนน์มันจะได้ยำได้ ไอวี่ไนน์เพิ่งเปิดตัวออกมาจะให้ซาเล่มาโดนไอวี่ไนน์กระทืบเละๆก็ไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าต้องไปเจอนักมวยปล้ำหน้าใหม่นักมวยปล้ำหน้าใหม่แม่งก็ไม่มีประสบการณ์มากพอที่จะ support ตรงนี้ พอไอวี่ไนน์เด๋อไอ้นี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยแบบเด๋อทั้งคู่ก็เลยแมตช์ก็เลยพัง นะครับ แล้ววันนี้เท่าที่ผมสังเกตเนี่ยซาเร่ครับทุกคนน่าจะมีอาการบาดเจ็บนะ ที่นางหายไป สองถึงสาม สัปดาห์แล้วเนี่ยผมว่านางน่าจะมีอาการบาดเจ็บเพราะว่าเห็นแปะพยุงกล้ามเนื้อที่หลังอยู่ นะครับปกติซาเร่มันไม่ได้แปะอันนี้ออกมาแต่สัปดาห์นี้แปะแบบโอ้โหแผ่นเบลเลอร์เลยนะ แบบเต็มหลังเลยอ่ะคิดว่าน่าจะเจ็บหลังนะครับอาจจะมีอาการบาดเจ็บตอนซ้อมหรืออะไรเงี้ยแต่คิดว่าที่หายไปน่าจะเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บซาเล่ตอนแรกจะมีเนื้อเรื่องกับ Toxic Attention นะครับแล้วก็อิโอชิไลแล้วก็โซอี้สตาร์กไปไปมามาน่าจะเจ็บ ก็เลยเป็นลาเคลกอซาเลสเข้ามาแทนนะครับทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าแบบ Toxic Attention แม่งท้าชิงแชมป์ผู้หญิงฝั่งผู้หญิงหมดเลยสามเส้น นะครับก็เป็นแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที Women แล้วก็เป็นแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที Women Tag Team Champion และเรื่องสุดท้ายในวันนี้ครับการใช้สัญญาท้าชิงแชมป์หรือว่าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือกระเป๋า Money in the Bank ใน เอ็น เอ็กซ์ ที นั่นเอง คาเมโลเฮเนี่ยถือไอ้สัญญาเนี้ยมาประมาณแบบว่าเดือนแล้ว นะครับตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ Breakout อ่ะ ได้สัญญาเนี้ยมาหนึ่งเดือนแล้ว แล้วไอ้สัญญาเนี้ยชิงแชมป์ไหนก็ได้ทุกคน ชิงแชมป์ไหนเมื่อไหร่ก็ได้แบบเดียวกับ Money in the Bank เลย วันนี้มันใช้สัญญานี้ชิงแชมป์ North America Champion ว่ะ ซึ่งในสายตาผมอ่ะไอ้แชมป์ North America Champion เนี่ยแม่งประมาณแชมป์ ยู เอส เองนะ นึกออกปะถ้าเป็นกระเป๋า Money in the Bank ในค่ายหลักใครจะใช้กระเป๋าเฮียนี่ชิงอยู่แชมป์ ยู เอส วะ แม่งก็ต้องเป็นแชมป์โลกอยู่แล้วนึกออกปะมันต้องเป็นแบบ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Champion หรือว่า Universal Champion แน่ๆแต่พอมันเป็นใน เอ็น เอ็กซ์ ที แม่งมาใช้กับ North American Champion วะ คือ เราเข้าใจในมุมหนึ่งของ wwe ว่าเนี่ยอิซายาสวอตสกอตกำลังจะขึ้นค่ายหลักใน SmackDown ใช่ไหมครับ พร้อมกับกลุ่ม Hit Row ผมคิดว่า wwe เนี่ยอยากจะให้กลุ่มนี้โดดเด่นใน SmackDown พอสมควร นะครับ ก็เลยไม่อยากให้เสียแชมป์แบบว่า ง่ายดายจนเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้ story มาว่าเนี่ย กลุ่มของ Legado del Fantasma เนี่ยไปลอบทำร้ายกลุ่ม Hit Row ทำให้สัปดาห์นี้เนี่ยเหลืออิซายาสกอต เหลืออิซายาสวอตสกอตเนี่ยคนเดียว เรื่องแรกนะ กระทืบลูกน้องไปแล้ว เหลืออิซายาคนเดียวนะครับ แต่ว่าซานโตสเอสโคบาเนี่ยยังมีลูกน้องครบเลยเลกาโดเดลเฟทัสมาอยู่ครบสี่คน นะครับ ต่อมาระหว่างแมตช์ทุกคน เลกาโดเดลเฟทัสมาออกมาช่วยซานโตสเอสโคบาครับอิซายาสวอตสกอตก็ยังสู้อย่างขาดใจอ่ะ ก็คือดูเป็นพระเอกขึ้นมาซะอย่างนั้น ถึงแม้ในแมตช์เนี่ยจะมีคาเมโลเฮแล้วก็ เพื่อนของเขานะครับทริกฮอลแลนด์ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทริกวิลเลียม ถึงแม้ระหว่างแมตช์เนี่ยจะมีคาเมโลเฮกับทริกวิลเลียมออกมาช่วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการพูดคุยกับอิซายาสวอตสกอตไว้ก่อนไง นึกออกไหมก็เลยแบบโหเนี่ยอิซายาสกอตสกอตชนะด้วยป้องกันแชมป์ได้นะครับขนาดลูกน้องไม่มีโดนโกงระหว่างแมตช์ก็ยังป้องกันแชมป์เอาไว้ได้เก่งสุดๆสุดท้ายมาเสียแชมป์เพราะว่าโดนใช้สัญญาโอ้โหนี่คือแบบว่าบิวแบบ ถึงแม้จะเสียแชมป์อ่ะแต่อิเซยาสวอตสกอตมันไม่เสียหายไงนึกออกไหมปล้ำกันมาแบบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แล้วมาโดนใช้สัญญา cash in อีก เสียแชมป์มันก็น่าเสีย แต่ว่าถามว่าดูอ่อนไหมก็ดูไม่อ่อนนะครับ ก็คิดว่าอิเซยาสวอตสกอตเนี่ยน่าจะไปได้ดีในค่ายหลักนะ เพราะว่าการส่งขึ้นค่ายหลักมันไม่ใช่แค่เสียแชมป์อ่ะมันมันโดนสัญญา cash in นะครับ เท่ากับว่ารู้สึกว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี น่าจะห่วงเรื่องภาพลักษณ์แล้วก็ความเก่งกาจของอิเซยาสวอตสกอตพอสมควร ก็คิดว่า Hit Row เนี่ยขึ้นไปน่าจะได้ใช้งานกันอย่างเต็มที่แหละนะครับ จากการปูแล้วก็ปกป้องตัวอิเซยาสวอตสกอตขนาดนี้นะครับ ในด้านของคาเมโลเฮก็นั่นแหละ ชิงแชมป์ ยู เอส อ่ะ ก็น่าเสียดายแล้วก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลสำหรับผมสักเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่า ให้คาเมโลเฮแม่งขึ้นมาป่วนแล้วก็เสียแชมป์ไปก็ยังจะดูดีสักกว่านะครับสำหรับสำหรับตัวคาเมโลเฮนะเรารู้สึกว่าคาเมโลเฮแม่งน่าจะไปชิงแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที อ่ะมันไม่น่าจะมาชิงแชมป์ North American Champion ดีแม่งไม่ไปชิง Cruiserweight เด๋อเลยทีนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ เอ็น เอ็กซ์ ที ในวันนี้ ก็ดูดูแล้วก็น่าจะโอเคสำหรับผมนะ แต่ผมรู้สึกว่า สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือตัวแมตช์แม่งเยอะมากทุกคน เอ็น เอ็กซ์ ที แม่งมีแมตช์ประมาณ เจ็ดแปด แมตช์ในโชว์ สอง ชั่วโมงอะในขณะที่ SmackDown มีแค่ สี่ เนื้อเรื่องมันอาจจะน้อยแหละใน เอ็น เอ็กซ์ ที อ่ะ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าตัวแมตช์มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับ บางแมตช์มันอาจจะดูไม่ได้เลยก็จริง แต่ว่ามันก็จะมีแมตช์ที่แบบ เออ พอถูไถอ่ะนะครับ ต่างจากในยุคเก่านะ ในยุคเก่าที่มีแค่แบบ สี่ คู่ ห้า คู่ แต่ว่าปล้ำกันโคตรมัน ก็ดูกันไปครับ ยังอยู่ในช่วงปรับร่องปรับรอยอยู่นะฮะ ผมคิดว่าน่าจะอีกประมาณเดือนหน้าแหละ เดือนนี้เป็นเดือนที่สองนี่ใช่ไหม เดือนหน้าพฤศจิกาเป็นเดือนที่สาม ก็ต้องดูว่ามันจะลงรูปลงรอยกันเมื่อไหร่นะครับ เอาล่ะ ใครที่ฟังมาถึงตอนนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ